ขอเจริญพรท่านผู้รับฟัง เสาร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2562 บัดนี้ถึงเวลารายการธรรมะจากวัดดอยท่าเสา ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ 18 ของพระไตรปิฎกเล่มที่ 15 อรรถกถาอธิบายความของเล่มที่ 15 นั้น อยู่ที่เล่ม 24 ข้อที่ 131 มีชื่อว่าปฐมปัจชุนนะทีตุสูตร ว่าด้วยธิดาของท้าวปัจชุนนะ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา เวสาลิยัง มหาวนัสสสมีเป กูตาคาระสารายังวิหรติ ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทับอยู่ณกูตาคารสารา ใกล้ป่ามหาวัน กรุงเวสาลี ครั้งนั้นแลเมื่อปฐมยามล่วงไปแล้ว ลูกสาวไพสังมางามแท่นอ เทพธิดาผู้มีวรรณะงาม ยังป่ามหาวันทั้งสิ้นให้สว่างไสว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระเจ้า ได้กล่าวคาถาทั้งหลายนี้ว่า ข้าน้อยเองมีสมมุตินามตามท้องเรื่องว่า โกกนธา เป็นลูกสาวของท้าวปัจฉุนนะ ย่อมไหว้เฉพาะพระสุนทรพจน์ว่า พระธรรมอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีพระปัญญาจักขุตามตรัสรู้แล้ว ผู้ขาน่ะปึกแห้ง เป็นคนปึกกระลืน ได้ฟังมาโดนแล้วแต่การก่อน จริงอยู่เมื่อพระสุคตแสดงอยู่ บาดนี้ขน้อยเอง ได้หูแล้วยังจ๋าจ๋าว่าชนหมู่ใดหมู่หนึ่งมีปัญญาสาม ปัญญาตอกแตกอีมาโลโตตี เที่ยวสอดหา ติเตียนอยู่ซึ่งธรรมอันประเสริฐ หมากสุมหมูนั้น ย่อมเข้าถึงโลลุวะนรกอันร้ายกาจ มาฟังอรรถกถาตีความท่านได้บอกว่า ลูกสาวของท้าวจาตุมมหาราช ผู้เป็นเทวราช ของพวกเทวดาวัสวราหก ของพวกเหล่าเทวดา ลำธารสายลมสายฝนสายน้ำ ท่านมีชื่อว่าปัจฉุนนะ คราวนี้ธรรมอันพระตถาคตผู้มีจักขุ จักขุนี้มีห้าอย่าง หนึ่งมังสะจักขุ ตาฉุยๆหมายถึงตาซื่อๆเนี่ย สองทิพจักขุ สาม ปัญญา สี่พุทธจักขุนะ ห้าสมันตา คนตารอบคอบนะ ไม่ใช่ตาสับปะรดนะ ตามตรัสรู้แล้ว คราวนี้ความหมายของโลลุวะนรก โลลุวะนี้มีอยู่สองขุม ขุมที่หนึ่งมีชื่อว่าทูมะ โลลุวะนรก และชาระโลลุวะนรก ในสองขุมนั้น ทูมะโลลุวะนรก เป็นแม่น้ำกรดมีหมอกควัน ควันแสบตา ปิดบังทัศนวิสัย ในการมอง มีอยู่ในส่วนหนึ่งของนรก ก็คำว่าชาละโลลุวะนรกนั้น อันนี้ขออ้างอิงคัมภีร์อื่น เป็นชื่อของแม่น้ำ ชื่อว่าเวตรณี ชาระแปลว่าคาย เวตรณีแปลว่าหวาย คายหวาย หวายอันแหลมคม แม่น้ำนี้จะไหลผ่านมหานรกอเวจี และผ่านออกมา เป็นตะโปธาราม เป็นน้ำใสขาว สะอาดมีหมอกควัน เพราะว่าในโลลุวะนรกนั้น อันสถานที่อยู่ใกล้มหานรกอเวจี เมื่อเปลวไฟโพลงสะบัดไปมาอยู่เนี่ย สัตว์ทั้งหลายย่อมร้องบ่อยๆ โลลุวะ จึงเป็นคำเรียกว่า เว้ย หมากผีปอบนี่ไหม มันสิฮ้อง หาสีแตกหยัง เพราะฉะนั้นนรกนั้น ท่านจึงเรียกว่าโรลุวะ จบกันแล้วพระสูตรข้อนี้ ไปต่อกันที่พระสูตรข้อที่133มีชื่อว่าทุติย ปัจชุนทีตุสูตร ว่าด้วยธิดา คนเล็กของท้าวปัจจุนะ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ณกูตาคารสาราที่ป่ามหาวัน ครั้งนั้นแลเมื่อปฐมยามได้ล่วงไปแล้ว ลูกสาวคนเล็ก ของท้าวปัจจุนะ มีชื่อว่าจุลโกกนธา เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พุทธันจะธัมมันจะนะมัสสมานา คาถาวิมา อัตถวีอภาสี หม่อมฉันนมัสการอยู่ ซึ่งพระพุทธเจ้าและพระธรรม เอาอี ทำไมมีสองวะ ได้กล่าวแล้วซึ่งคาถาทั้งหลายนี้ มีประโยชน์เที่ยวว่า พหุนาปิโขนังวิภชัยยัง ปริยาเยนะตาทิโสธัมโม พึงจำแนกธรรมนั้น โดยปริยายแม้มาก ตาทิโสธัมโม ธรรมเช่นนั้นมีอยู่โดยปริยาย เดี๋ยวจะว่าไปตามพระบาลีก่อนนะ มาท่อนนี้แหละคนเนี้ย สังคิตังอัฏฐัง ละปยิสสามิ ยาวตาเม มนัสสาปริยตัง ธรรมเท่าใดที่หม่อมฉัน ศึกษาแล้วด้วยใจ หม่อมฉันจักกล่าวซึ่งอรรถกถา แม่นอย่างโนระบาดเดียว สังขิตตังแปลว่าอรรถกถาอันลามก ด้วยใจ ปาปังนะกยิลาวจสามนสา กายเยนวา กินจนัง สัพพโลกี ไม่ควรทำกรรมอันลามก ด้วยวาจาด้วยใจหรือด้วยกายไรๆในโลกทั้งปวง ใครๆละกามทั้งหลายแล้ว มีสติสัมปชัญญะ ทุกขังนะเสเวทะ อนัตถสันหิตัง ไม่พึงเสพทุกข์ อันไม่ประกอบด้วยประโยชน์ พระสูตรนี้ เสียเวลากับพระสูตรนี้ ต้องครึ่งค่อนวัน หลงลืมสติ อะไรคือศึกษาแล้วด้วยใจ จะกล่าวอรรถกถาอันลามก อะไรคือลามก สังขิตตัง ตีความเอาเอง เพราะความขี้เกียจขี้คร้าน พอไปค้นคว้าจากอรรถกถาเล่มที่ 24 ไม่น่าไปตามความขี้เกียจขี้คร้านเลย ว่าตามอรรถกถาดีกว่า พึงทราบวินิจฉัยในทุติยปชุนทีตุสูตรต่อไปว่า เทพธิดาผู้ที่เป็นลูกสาวของท้าวปชุนนะได้กล่าวว่า หม่อมฉันนั้นมาณที่นี้ ผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระรัตนตรัย ก็คือพระสงฆ์ คำว่าจะสับ คือซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เทพธิดาได้กล่าวคาถาได้กล่าวธรรมใด ธรรมแม้นั้น หม่อมฉันพึงจำแนกได้ โดยปริยายแม้มาก ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ธรรมนี้ ก็มีการดำรงอยู่อย่างนั้น มีส่วนเปรียบได้ดี เป็นธรรม ว่าไปได้ อย่างถมถืดเลย ควรแก่การจำแนก โดยปริยายทั้งหลายอย่างมากๆ เทพธิดาจึงกล่าวว่า ธรรม อันหม่อมฉันศึกษาด้วยใจ มีประมาณเท่าไร คือที่มันมีประมาณมากๆเพียงใดนะ ที่หม่อมฉันเรียนเอาด้วยใจ แต่จักไม่กล่าวถึงประโยชน์ของธรรมนั้นตลอดทั้งวัน ขี้คร้านคุย คือสิเว้า เอาแบบย่อๆ นะ จักกล่าวเพียงคู่หนึ่งเท่านั้น เหมือนกับบุคคลที่บีบคั้นรวงผึ้งเอาน้ำหวาน จบกันแล้วพระสูตรนี้ ไปต่อกันที่พระสูตรข้อ 135 มีชื่อว่าอาทิตตสูตร ว่าด้วยผลของการให้ทาน ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ ณ พระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี กรุงสาวัตถี ครั้งนั้นแล เมื่อปฐมยามล่วงไปแล้ว ขอบอกเด้อ ข้าน้อยเองนี่ขอบอก เทวดาองค์หนึ่ง ได้เข้ามากราบทูล บอกคาถาเหล่านี้ ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อเรือนถูกไฟไหม้แล้ว เจ้าของเรือนขนเอาภาชนะออกไปได้ เป็นขันก็ตาม เป็นกระบวยก็ตาม ภาชนะนั้นย่อมเป็นประโยชน์แก่เขา ส่วนสิ่งของที่ไม่ได้ขนออกไป ย่อมไหม้ในไฟนั้นฉันใด โลกคือหมู่สัตว์ อันชราและมรณะเผาแล้ว ก็เป็นคือกันฉันนั้น ควรนำออกซึ่งโภคสมบัติด้วยการให้ทาน เพราะทานวัตถุที่บุคคลให้แล้ว ได้ชื่อว่านำออกดีแล้ว ทานวัตถุที่บุคคลให้แล้วนั้น ย่อมมีสุขเป็นผล ที่ยังบ่ได้ให้ มันบ่ได้เป็นแนวนั้น โจรยังปล้นได้ เทวดาพระราชายังริบได้ เพลิงก็ยังไม่ได้ หรือว่า มันต้องสูญหายไปได้ อันหนึ่งบุคคล จำต้องละร่างกาย พร้อมด้วยสิ่งเครื่องอาศัยด้วยตายจากไป ผู้มีปัญญารู้ชัดดังนี้แล้ว ควรใช้สอยและให้ทาน เมื่อได้ให้ทาน และใช้สอยตามควรแล้วจะไม่ถูกติฉิน เข้าถึงสถานที่อันเป็นสวรรค์ เหมือนสาธุชนทั้งหลายมีพระเวสสันดรผู้เป็นมหาราชเป็นต้น คำว่าโลกคือหมู่สัตว์ ถูกไฟทั้งหลาย11กอง ราคะโทสะโมหะ ชาติชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาตแผดเผาแล้วเที่ยว เจตนาเป็นบุญในการให้ ก็ย่อมมีแก่ทายกนั่นแหละ เหมือนสิ่งของอันเจ้าของเรือนนำออกแล้ว ด้วยเหตุนั้นร่างกายและโภคะ ไม่พินาศไป ด้วยสามารถแห่งอันตรายทั้งหลายมีโจรเป็นต้น จบแล้วพระสูตรข้อนี้ ไปต่อกันที่พระสูตรข้อที่137มีชื่อว่า กิงทัทสูตร ว่าด้วยปัญหาเทวดา5ข้อ โอ้ยขอถามเด้อ ขอถามแน่จักหน่อยหนึ่ง เฮ้ยถามให้มันหลายๆรถ เทวดาทูลถามว่า บุคคลให้สิ่งอะไรจึงชื่อว่าให้กำลัง ให้สิ่งอะไรชื่อว่าให้วรรณะ ให้สิ่งอะไรชื่อว่าให้ความสุข ให้สิ่งอะไรชื่อว่าให้จักขุ บุคคลเช่นไร จึงชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้แน่แท้นะ ลองว่ามาเบิ่ง โอ้ยบ่จักเดียว โอ้ไม่มีว่าเอาเอง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ให้อาหารชื่อว่าให้กำลัง ให้ผ้า ชื่อว่าให้วรรณะ ให้ยานพาหนะ ชื่อว่าให้ความสุข ให้ประทีปโคมไฟ ชื่อว่าให้จักขุ ผู้ที่ให้ ที่พักพาอาศัย ชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนผู้ที่พร่ำสอนธรรม ชื่อว่าให้อมตะธรรม เอา จบแล้ว เทศซ้ำเดีย มันสิหมดเวลาแล้ว อรรถกถาท่านแก้บอกว่า บุคคลแม้จะมีกำลังมากๆแต่ก็ไม่ได้กินอาหารหลายๆวัน สัก 2-3 วันเนี่ย มันสิแน่ซ้ำใดเดี๋ยวเนี่ยลองลุกขึ้นมาเบิ่งลองลุกขึ้นมาเลย เอาบ่ เดี๋ยวสิให้ตีกันกับนักมวยเนี่ยเอาบ่ ส่วนบุคคลผู้มีกำลังทรามได้กินอาหารแล้ว ก็ย่อมถึงพร้อมด้วยกำลังได้ บุคคลแม้จะมีรูปงาม แต่เสื้อผ้าสกปรกดังผ้าขี้ริ้ว ไม่มีผ้าเลยอย่างเงี้ยว้าย ถ้าเป็นมหาชำนาญนะ เปรตผู้พระราชาเลยล่ะ ย่อมเป็นผู้น่าเกลียดถูกเหยียดหยามไม่น่าดู บุคคลผู้ที่เขามีผ้าปกปิดดีแล้ว ย่อมงดงามราวกับว่าเทพบุตร แล้วก็ยานทั้งหลายมียานช้างเป็นต้นเนี่ย ก็แต่ว่าในบรรดายานเหล่านั้นน่ะ ยานช้างยานม้าเนี่ย ย่อมไม่สมควรแก่สมณะ แม้แต่การให้ไปด้วยรถ นิมนต์ขับรถไปเองรถเด้อ มันก็ไม่สมควรเหมือนกัน ไว้ คนเว้า อายุมันสำใดอยู่ บ่แม่นเพิ่นเบื่อโลกหรือบ่เหรอ ยานที่สมควรแก่สมณะนั้นก็คือรองเท้าสำหรับสมณะ ผู้รักษาอยู่ซึ่งศีลขันธ์ เพราะฉะนั้นบุคคลสมควรที่จะให้รองเท้า ให้ไม้เท้าคนแก่ให้เตียงให้ตัง บุคคลใดย่อมชำระหนทาง ย่อมกระทำบันไดย่อมกระทำสะพาน ย่อมมอบเรือมอบรถให้ แม้ทั้งหมดนี้ ก็ชื่อว่าให้ยานคือกัน ให้ความสุข ก็เพราะนำความสุขในญาณมาให้ คราวนี้บทว่าจักขุทะโทโหติมีอธิบายว่า ผู้ที่ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้จักขุ เพราะความที่บุคคลทั้งหลาย ถึงแม้จะมีตา แต่มันอยู่ในที่มืด จ้างก็บ่เห็นหุงได้ ผู้ให้ประทีปโคมไฟนั้น ย่อมได้ แม้ซึ่งความถึงพร้อมแห่งทิพจักขุเหมือนพระอนุรุทธะเถระ เมื่อภิกษุเที่ยวบิณฑบาตไป 2-3 บ้าน ไม่ได้อะไรอะไรเลยกลับมาอยู่ก็ดี เมื่อได้อาบน้ำในสระโบกขรณีอันเย็นแล้ว เข้าไปสู่ที่พักอาศัย นอนบนเตียงคู่หนึ่งแล้ว ลุกขึ้นมานั่งก็ดี โอ้ย สวงวะเลย มีแห้งดี ย่อมได้กำลัง ราวกะว่าบุคคลอื่น นำมาใส่ไว้ให้ในร่างกาย เมื่อบุคคลยังบิณฑบาตให้เต็มด้วยโภชนะ แล้วถวาย ชื่อว่าให้ความไม่ตาย ก็บุคคลผู้เที่ยวไปในภายนอก ผิวพรรณในกายย่อมคล้าไป ด้วยลมและแดด เมื่อเข้าไปสู่ที่พักอาศัย ปิดประตูแล้วนอนสักครู่หนึ่ง ความสืบต่อแห่งวิสภาค ย่อมเข้าไปสงบระงับ ย่อมก้าวลง ย่อมได้ผิวพรรณวรรณะ เอานี่ดู ลาวกาว่ามีบุคคลนำมาใส่ไว้ให้ เมื่อบุคคลเที่ยวไปภายนอก น้ำย่อมทิ่มแทงตอไม้ย่อมกระทบ อันตรายทั้งหลายมีงูเป็นต้น ไอ้ขนลุกยาก มิตรญาณด้วยย่อมเกิดขึ้น เมื่อได้เข้าไปสู่ที่พักอาศัยปิดประตูนอน ว้ายสัมมมัวตายเว้ย อันตรายทั้งหมดเหล่านั้นย่อมไม่มี เมื่อสาธยายอยู่ ปีติและความสุขในธรรมย่อมเกิดขึ้น เมื่อกระทำกรรมฐานไว้ในใจอยู่ ความสุขอันสงบ ต่อให้เทวดา ก็บ่เคยได้เจอความสุขแนวนี้ อันนั้นย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลเที่ยวไปภายนอก เหงื่อทั้งหลายย่อมไหลออก ตาทั้งสองย่อมฝ้าฟาง ในเวลาที่เข้าไปสู่เสนาสนะ มืดตึบเลย เป็นราวกับว่าตกลงไปในหลุม เตียงและตั่งย่อมไม่ปรากฏ ก็เมื่อบุคคลนอนพักสักครู่หนึ่ง ความผ่องใสแห่งตาก็จะมี ราวกับว่าบุคคลนำมาใส่ไว้ให้ ช่องลม ประตูหน้าต่าง และเตียงตั่ง ย่อมค่อยๆ ปรากฏ หวาย เกือบแม่น เกือบแม่นได้เติมน้ำใส่ถังแล้ว ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสว่า โส จะ สัพพทัตโท โหติ ก็บุคคลใดให้ที่พักพาอาศัย บุคคลนั้นชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง บุคคลใดย่อมพร่ำสอนธรรม ย่อมบอกอรรถกถา ย่อมสอนบาลี ย่อมแก้ปัญหาที่ถามแล้ว ย่อมบอกกรรมฐาน ย่อมกระทำธรรมัสสวนะ แม้ทั้งหมดนี้ ชื่อว่าย่อมพร่ำสอนธรรม อนึ่งการให้ธรรมนี้เท่านั้น บัณฑิตพึงทราบว่าเป็นเลิศกว่าการให้ทั้งหมด เอาละ สำหรับรายการธรรมะวันนี้ก็ได้หมดลงแล้ว ขอท่านผู้ฟังจงโชคดี